สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเฟซทุกท่าน วันนี้ก็ผมจะมานำเสนอ นะครับ บ้านกลางน้ำรีสอร์ท หมู่หก บ้านปางมุ้งตำบลแม่กรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ว่ามีดีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็มีน้ำตกแม่น้ำทากนะครับน้ำตกมาจากขุนกร ไหลผ่านมานะครับผ่านรีสอร์ท นะครับ เพื่อไปหล่อเลี้ยงนาของพี่น้องชาวบ้านปางมุ้งและตำบลแม่กรณ์นะครับ โอ้โหน้ำไหลดีมากนะครับผม ไหลทิ้งไหลขว้าง ผมเสียดายน้ำเหลือเกินนะครับโน่นมันจะไม่ใหญ่ไปศาลปังใหญ่ไปศาล ผมอยากให้น้ำนี้ไปช่วยพี่น้องที่เดือดร้อนเรื่องน้ำนะครับ ทั่วประเทศ แน่เสียดายจัง เชียงรายทำนากันปีนึงสามครั้งนะครับนี่กำลังทำเลยนะครับ รอบๆที่สองกำลังทำนากันเลยนะครับ นะครับ นี่ไหลทั้งปีนะครับมีทั้งปี ไหลอย่างนี้ทั้งปีนะครับ ทั้งปี นะครับ อ่า อันนี้แห ผมเอาไว้หว่านหาปลากินนะครับดำรงชีวิตไปวันๆหนึ่ง <laughs> มีความสุขไปวันๆหนึ่ง อันนี้จะพาดูน้ำตกเจ็ดชั้นนะครับ นี่น้ำตกเจ็ดชั้นนะครับ อ่า นะครับ สร้างสรรค์ได้สวยงามมากนะครับ โอ้ ครับนี่ครับ เสียงดังกังวานเพราะไพเราะ มาก นะครับเพราะไพเราะมาก เพราะไพเราะมากดูนะครับ เพราะไพเราะมากๆโอ้โหดูนะครับสวยงามมากๆนะครับเจ็ดชั้น ไหลทั้งปีทั้งชาตินะครับ มีความสุขเหลือเกินนะครับ มาผมจะพาไปชมต่อครับ อึ๊บโอ้ขึ้นรถมา นี่ ถนนทางเข้ารีสอร์ทนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลนะครับมาสะดวก ทุ่งนาเขียวขจีนะครับ นี่นะครับ ติดกับรีสอร์ทเลย ผมเพิ่งปล่อยปลาดุกไปพันตัวเมื่อวานนี้ จาระเม็ดสองร้อย ปลานิลห้าร้อยทับทิม สองร้อย นะครับ ยอด นะครับ นี่คืออาคารสำนักงานนะครับถ้าท่านมา ไม่เจอใครก็มีเบอร์โทรให้นะครับ พร้อมกับเป็น พี เอ็กซ์ ในตัว ทหารเขาเรียก พี เอ็กซ์ ภาษาชาวบ้านทั่วตัวไปเขาเรียก มินิมาร์ทนะครับ นะครับ นี่อยู่ในกลางนาเลยกลางน้ำเลยนะครับไม่ใช่กลางนา เอออันนี้มอเตอร์ไซค์ของพ่อตาผม รถประจำตัว สุดยอด ทำงานทั้งวันนี่ โสดนะครับ พ่อ นี่โสด <laughs> หนุ่มโสดนะครับ ติดต่อผ่านผมได้นะครับทำงานมันยี่สิบกว่าในอาย นะครับทำงานอายุยี่สิบกว่าในอาย พ่อตาผมนี่สุดยอดมาก น้ำไหลตลอดเวลา นะครับนี่น้ำ มาจากทางบนนะครับ ไหลเข้า บ่อรีสอร์ทตลอดเวลานะครับน้ำถ่ายเทตลอดเวลา ปลาในนี้มีเยอะมากนะครับมีตั้งแต่ปลาบึก ปลาดุก ปลาสวาย ปลาจระเม็ด ปลาทับทิมปลานิลปลาในปลากระโฮปลาเทพา ปลาตะเพียน โอ้ ยี่สก ปลาสร้อยโอ้ผมจำไม่ได้เยอะแยะมากครับปล่อยไปเยอะมาก ปล่อยไปหลายหมื่นตัวมากโอ้โหต้นไม้ก็สวยงามมากๆนะครับ สวยงามมากๆพี่น้องเอ๋ย สวยงามมากโป๊ยเซียนผมกำลังเพาะไปเรื่อยๆครับจะให้เต็มรีสอร์ทเลย นะครับปลูกง่ายเพาะง่ายครับ แต่ก็ตัดเสียบตัดเสียบอย่างเดียวนะครับ อ่านี่ถนนถมใหม่นะครับ นี่จะเอาไว้เป็นควายเทียมเกวียน นะครับผมจะเลี้ยงควาย แล้วก็งัว ย้อนยุคนะครับเทียมเกวียน จะทัวร์ถนนเส้นนี้นะครับ ทัวร์ไปนะครับไปถึงสันดอย ดอยนางสาวนอนนะครับดอยนางสาวนอนแล้วขึ้นไปวัดห้วยต้นเดือเช้าผมก็ไปทำบุญมา เข้าพรรษา ครับ แล้วก็ไปบ้านเย้านะครับตรงนู้นที่เห็นบ้านหลังขาวๆนะครับกลุ่มบ้านเย้า นะครับ จะทัวร์ไปนะครับ จะย้อนยุคสมัยโบราณเรานะครับ คนเราขี่แต่รถยนต์รถเก๋งกันมาขี่ควายขี่เกวียนกันมั่ง <laughs> นี่ไผ่นะครับมีหน่อตลอดปีนี่ปลูกใหม่เสียบใหม่ นะครับ กำลังเสียบนี่ครับ ไม่ทันไรแล้วแตกหน่ออีกแล้วนี่ต้น เพิ่งเสียบไม่นานนี่เอง นะครับ แตกหน่อกินทั้งปีนะครับ อ่าอันนี้อาคารนี่อาคารใหญ่นี่ผมทำไว้เพื่อ เก็บผลงานพระศิลป์ที่ผม สะสมมานะครับ จะไม่รู้จะพอไว้หรือเปล่า <laughs> ไว้ในบ้านครับ ม้วนก็บอกใส่เก็บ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 ไว้นะครับ ไม่ได้ขี่มาดูเลยนะครับจะเอามาติดที่อาคารนี้นะครับเพื่อให้แขกผู้มีเกียรติที่มาเที่ยว หรือมาพักรีสอร์ทได้ชมได้เห็นนะครับ นะครับไอ้ต้นกล้วยที่เห็นไกลๆนั่นคือเป็นคลองล้อมรอบรีสอร์ทนะครับ เป็นลำธารแม่น้ำทากล้อมรอบรีสอร์ทเลยครับ ทั้งรีสอร์ทมีน้ำตลอดนะครับ นี่ก็อีกไผ่อีกต้นหนึ่งนะครับ เพิ่งเสียบไว้ นั่น หน่อก็แตกนะครับแตกอีกแล้ว นะครับ ดูต้นไม้สวยงามมากๆนะครับ นี่ต้นไม้สวยงามมากๆผมชอบดอกไม้นะครับชอบความสวยงาม นะครับ คนปีเสือแต่ชอบความสวยงาม <laughs> ชอบดอกไม้นะครับ ชอบความสวยงาม อ่ารังนกกระจอก <laughs> นะครับสวยมากครับ ต้นไม้สวยงามมากๆ นะครับ มีสะพานเข้ารีสอร์ทอย่างดีนะครับ สิงสารสัตว์เยอะนะนี่อะไรเนี่ย นี่ช้าง <laughs> นะครับ นี่ ดูนี่หน่อไม้ที่ผมบอกกินทั้งปีนี่อีกกอหนึ่งโอ้โหมีแต่หน่อไม้ทั้งนั้นนะครับ นี่อาหารปลาผมให้อย่างดีนะครับ ซี พี <laughs> ไม่ใช่ ซี พี เฟสมาร์ทนะครับเป็น ซี พี ของ อาหารปลาปลาดุก ปลาพืชมีหมดนะครับ ผมเลี้ยงปลานี่ห้าวันสามกระสอบ ห้าวันพันกว่าโอ้เลี้ยงมาปีกว่าแล้วปลาในบ่อ ลองคำนวณดูนะครับห้าวันพันกว่าประมาณพันสามพันสี่ อันนี้คือน้ำตกอีกสองชั้นเมื่อกี้เจ็ดชั้นนี่มีสองชั้นนะครับ ดูครับ น่าที่ว่ารอบล้อมรอบรีสอร์ทนี่อาคาร อาคารพุทธศิลป์นะครับ อาคารพุทธศิลป์ น้ำตกไหลนู่นอีกชั้นหนึ่งสองชั้นนะครับ หาไป ครับผม ดูไปเรื่อยครับชมไปเรื่อยครับ มีความสุขกับการชมวิดีโอ <laughs> นั่นนี่ผมกำลังเสียบไว้ใหม่ครับไผ่กำลังเสียบเสียบง่ายๆครับ ตัดมาเสียบไว้อย่างเงี้ย น้ำลดบ้างไม่ลดบ้างเดี๋ยวก็ติดนะครับ นี่เสียบไปเยอะมากครับเสียบไปล้อมรอบเลย กินดีครับวิตามิน เอ ถึง แซด <laughs> รักษาโรคปวดเข่า กินแล้วเดินกระเพกกระเพก <laughs> เข่านี่ เจ็บหมดนะครับกินหน่อไม้เนี่ย แต่จำเป็นต้องกินเพราะมันเป็นของเรา <laughs> เพราะเราชอบด้วย อยู่นครสวรรค์ไม่เคยได้กินมาอยู่เชียงรายเจอแต่หน่อ <laughs> นะครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ท้องทุ่งนาทั้งบรรยากาศเสียงไก่เสียงกาเสียงนก นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ผักตบชวา เอาไว้ขังลูกปลานะครับ ปลาออกเยอะมากนะครับลูกปลาออกเป็นแสนตัว นะครับออกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาทับทิม นะครับอันนี้ถังถังน้ำมีสามถังใช้เต็มที่ครับ พันพักรีสอร์ทไม่ต้องกลัวขาดน้ำนะครับ น้ำแรงมากห้องน้ำน้ำไหลแรงมากนะครับ นะครับ นี่ดอกคูณนะครับ กำลังขึ้นมีอยู่สามต้นนู่นต้นหนึ่ง ตรงนู้นต้นหนึ่งนะครับมีสามต้น อันนี้ลำไยนะครับกำลังขึ้นนะครับกำลังเพาะ ลำไยมีหลายต้นมากนะครับ พาดูไผ่ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะ ผมเสียบไว้รอบรีสอร์ทหมดนะครับ นี่หน่อยาเฟื่อง